ตอนนี้มันรีอยู่หม่องไหนวะ
<laughs> สวัสดีค่ะ ตามวิถีสีวรรณ มื้อนี้วันที่ 30 ตุลาคมค่ะ ใกล้สิ้นเดือนแล้ว พี่น้องได้เลขตัวใดน้อ <laughs> ไกลไป มาเบิ่งค่ะ มื้อนี้อย่าฟ้าวไปซื้อเลข สิพาไปเบิ่งของดี ของดีก็คือควายนั่นล่ะ เพราะว่าเหลียวเห็นคอกแล้วก็สิแม่นควายตัวลักษณะนี้ <laughs> นั่นล่ะ เพิ่นให้ข่าวมาว่าคอกนี้เพิ่นสิมีควายมานำเสนอพี่น้องนะคะ ในราคาเท่าใดค่ะ เดี๋ยวสิติดตามไปเบิ่งพร้อมๆ กันนี่ล่ะ นั่นว่าแล้ว แล้วลุกขึ้นแล้วมั้งหันนะ มาเบิ่งค่ะ โอ้ย ตื่นลุกหมดแล้วฮะนี่ มาเล่นนำซื่อๆ ดอกจ้า มา มา มาลูกมา ขอสัมผัสหน่อยลูกมา สัมผัสหน่อยลูกมา เย้ บ่ตื่นลูก ตัวใดน้อ ตัวใดแม่ ตัวใดจ้า ตัวทางพี่บ่ ควายได้จักปีแล้วค่ะ ลูกในท้องแม่นผู้ใดแม่ ลูกผู้สาม วันนี้อันพ่อเพิ่นแม่จ้า ผสมอยู่กับผู้ใด อ๋อ เสี่ยเป็ดบ่
ของเสี่ยไก่ เนี่ยก็บ่รู้เรื่องนี้หยัง
เสี่ยไก่ เสี่ยเป็ดนั่น
ตัวแม่ควายหมู่นี้มันขันผู้ขันแม่ เออ ตัวแม่ล่ะ ตัวผู้แล้วก็ตัวแม่ บัดนี้ตัวแม่มันบ่บัดว่าจังซั่นล่ะ มันขันแม่นบ่ เออ แม่นเขาเฮ็ดอิหยัง กฐินบ่ อันกฐิน
มันแดกบ่แม่ แดกบ่จ้ะ
บ่แล้ว อยากสิอยู่ได้ติ
ฮะ
อันเรียกแม่สิอยู่นำมันได้ติ
เด้
ยังบ่แห้ง
ลูกมา
อีแม่
ได้ลูกที่สาม
แม่น
ประมาณ 4 5 6 6 7 ปีบ่แม่
มันกะสิฮอดบ่บุนี่ล่ะ มันกะอัน 2 ปีกว่าบ่ถึง 3 มันทับเนาะ
บายแน่
มันก็ได้ลูก คันได้ลูกเดือนหนึ่งเดือนสอง
บายแน่นะ
เดือนสองมันก็ทับอีก
บายแน่นะ แม่ว่าเท่าใดนี่จ้ะ
10 กว่าตัว ไอ้นางเนี่ยมาเมื่อวานนี้
จ้ะ เพิ่นมาให้เท่าใดแล้วคะนี่
โอ้ย เขาเล่าให้มาอีหลี เล่าให้เก่าเนาะล่ะ
บ่
เออ
ผู้มา
เออ
ผู้ใดล่ะ
ผู้ชาย
โอ้ เดี๋ยวเด้อจ้ะ หนูเบิ่งก่อน เพราะว่าหนูอยากได้ควายที่แบบ ตรงตามลักษณะแหมแม่ ตาแต้ม แก้มจ้ำ อันนี้ความสูง เดี๋ยวหนูเข้าไปเบิ่งแหน่ว่าความสูงเพิ่นได้บ่ เพิ่นคือจั่งสิเสียงๆ ตาเบิ่ง <laughs> แม่จับไปทางพุ้นให้หนูจักคราวแหน่จ้ะ นะคะ ควายประมาณ 6-7 ปี ลูกในท้องนี่คือลูกที่สาม เพิ่นฮ้องไว้ 10 กว่าพะนะ แม่อยู่กับไผนี่ แม่เลี้ยงกับไผจ้ะ
กับตากับหลาน
ติ
ห่างๆ จังนั่นดอก หลานก็ได้ โอ้ เขาแต่มือเขาเนาะ
จ้ะ
นี่ล่ะ แม่เบิ่งแน่น่ะ
ให้ลูกเด้อ เออ ตัวแม่ พอเอาบ่ค่ะพี่น้อง คุณผู้ชม โอ้ หางเป็นไงนี่ จับได้บ่ลูก หางงอบ่แม่น
บ่ บ่
เป็นของเพิ่นเองบ่
แม่บายแม่ แม่อยากว่าจะมีนางงาม
แม่ฮ้องเท่าไหร่คะ ตามบ้านน่ะ
เขาก็ให้แม่ 14 แล้ว
14 ท้องจักเดือนแล้วจ้ะ
อัน แม่ทับเดือน 4 ค่อยๆ แต่เดือน 5 และล่ะ
ค่ะ
มันก็เอิ้นที่เดือน 5 ก็ว่าได้
ค่ะ ควายสูงประมาณ 130
จักว่าเท่าใดแล้วล่ะ แม่ก็บ่ฮู้
สูงประมาณ 130 กว่าค่ะแม่
คันผู้ซ้ำแม่กับภาคกิตะแลงเนาะ เฮาขาดจังซี่บ่
แม่สูงเท่าใดน่ะ
อันเดียวนี้บ่ฮู้จักแล้ว
ค่ะ
มันต่ำมันงอมลงเนาะล่ะ
ค่ะ
แต่กี้มันก็ 160 มันแหละ
ค่ะ โอ้ นะคะ แม่เราฮ้องเท่าใดก่อ
14
ฮ้อง 14
แม่น
คันมีผู้เพิ่นอยากได้แม่สิลดหลายปานใดคะนี่ ช่วงยาวอยู่
เอาแต่ผู้สิให้ ผู้สิให้ ให้กล้าให้ส่ำใด
<laughs>
ไปทับแต่ผู้สิลดมันบ่แม่น
ฮ้อง 14 ท้องแล้วประมาณ ท้องแต่เดือนใดก่อค่ะ ตาทับแต่เดือนใดก่อ
อันเดือน 4 แต่เดือน 5
เดือน 4 แปะเดือน 5 ก็ประมาณ 5 เดือน 6 เดือนแล้ว
ทับกันทำงานที่ไหน ทับตัวเดียวนี่
ทับโตมันบ่ค่ะ
แม่น ลูกมันนั่น
แม่เพิ่นมันตัวใดแม่
แม่มันน่ะ
แม่น
แม่มันแม่เดิมๆ มันก็ เฮาก็ซื้อควายนำบ้านนั่นล่ะ มันซื้อควายตัวใหญ่
อ๋อ
สมัยนั้นแม่ซื้อแพงกว่าบ้านกว่าเมืองเขา แม่บ่กล้าบอกให้ไทบ้าน
เต้
เออ อันอีหนึ่งมันมีแต่เว้นตกบ้าน ก็จังหันนำกัน แม่มานั่งใกล้ๆ มันว่าแม่ป้า แม่ป้าก็สิขายควายจะ
เออ
มันตื่นเป็นค่ะ
ติ
เออ
แม่ซื้อมาเท่าใดตอนนั้น
หล่าเอ้ย ควายหมื่นกว่า ตะกี้เขาเจ้าบ่ซื้อดอก
ค่ะ ค่ะ
เขาเจ้าบ่มีผู้ซื้อดอกจังซั่น
โอ้
เขาเจ้าซื้อตัวละ 4,000 5,000
ค่ะ
อันหมื่นกว่านี่ กว่าหลายปานใดยาเขาถาม
ค่ะ
เอ้ย ให้กูบอก
สมัยนั้น
คือสิแพงแท้
จ้ะ
จักเขาผู้ซื้อมา
ค่ะ
ว่าแม่มันก็ใหญ่
ค่ะ
ก็เลยมาได้นำตัวนั้น ก็ได้มาลูกมาหลายตัวอยู่ที่มันก็ได้
เออ แล้วก็ห่างดีอยู่ ห่างดีอยู่แม่
ก็แต่สิว่า ผู้ซื้อแม่นบ่ซั่นล่ะ ผู้ซื้อก็แล้วแต่สิว่า
ค่ะ
ผู้ขายแล้วแต่สิพอใจขายแม่นบ่ซั่น
ค่ะ
ผู้ซื้อก็แล้วแต่สิพอใจซื้อ ว่าจังไดก็แล้วแต่ตัวล่ะ
เพราะว่าก็ความสูงนี่ล่ะแม่ ความสูงบ่ทันได้ถืกตาปานใด
ติ บ่ถืกก็บ่ถืก ตัวแม่ก็บ่จัก
จ้ะ แต่ว่าก็คือว่าตอนนี้ก็คือว่าหนูสิถ่ายไปให้คุณผู้ชมเพิ่นเบิ่งนะคะ ผู้เพิ่นถืกใจเพิ่นก็สิตามมาเบิ่ง
เออ
จั่งหนูนี่หนูก็สิไป ถามว่าหนูอยากได้บ่ หนูอยากได้อยู่แม่ เดี๋ยวหนูพิจารณาก่อน
ไปหาซื้อควายแม่นบ่
หนูไปหาซื้อโดยตรง
เออ
ค่ะ แม่น
คันบ่หาซื้อบ่กล้า บ่จับมานี่มาใส่ดอก บ่จับโทรศัพท์มาใส่ดอก
แม่นค่ะ <laughs> หนูไปหาซื้ออยู่ค่ะ คือว่ารูปร่างเพิ่นงาม บัดนี้หนูสิเบิ่งความสูงอีกหน่อยหนึ่งค่ะ ว่าความสูงเพิ่นได้บ่ คันความสูงได้ก็คือว่าก็สิได้ต่อราคาแม่นะ แม่คือฮ้องแพงแท้ โอ้
มันบ่แพงแล้วล่ะ มันก็หายากอยู่ดีล่ะ คนจังซี่ก็ได้
อันนี้หางไหม หางงัวบ่นี่ นี่แม่แม่
มันก็สิจะเลี้ยง
เหยียบบ่นี่ ถืกเหยียบบ่นี่
บ่เด้ บ่ได้เหยียบ
เป็นจังซี่มาแต่ใดแม่นบ่ เป็นลักษณะนี้
เลี้ยงลูกดีคือหยัง
พี่น้องเบิ่ง ได้ลูกจักสามลูกแล้วบ่ติ สามลูกในท้องแม่นบ่
นี่แหละผู้สาม ที่แรกกับบ่แม่นให้คนตัวผู้ ไปเกี่ยวไปให้เขาเลี้ยง เลี้ยงเอาลูกปันกัน
ผู้พามา ผู้พา
ลูกมัน 2 เดือน ติดมานำ
บ่ค่ะ
ไอ้ไก่มาให้ ไอ้ไก่มาให้ 30,000 บ่มีผู้ใดเสียดอกล่ะบ้านเฮา
ตัวนี้ไอ้ไก่มาให้ไป
ตัวเนี้ยแต่แม่มันบอก เฮาก็ตันเด้อล่ะ
ฮะ
ตันว่าบ่ขายเด้อ
บ่
เออ
ติ
คันขายให้บอกข่อยเด้อ คันเจ้าขายส่ำใดก็ซ่าง ข่อยสิให้เจ้าอีก 10,000
อ๋อ
เรากันเรื่องสันนี่เราก็ได้
แต่บ่ทันได้บอกเลา
บ่
เออคันแม่นบ่ได้ขายจั่งใดก็สิได้ให้บอกเลาว่าเอาให้บ่แม่
กันเจ้าขายไปซ้ำใดเขาก็สิต้องเกินให้เจ้ามันว่า
อืม
อันคือว่าลูกของเขา
ค่ะ
อีอันเนี่ย
ค่ะ
แม่มันไปซึ่งน้ำมันพอเขาแล้วมาออกนี่มันเอิ้นมาลูกบักสิงโต
ค่ะ ลูกบักสิงโต
แม่น
นี่คือลูกบักสิงโต
แม่นโตตัวใหญ่ๆนี่บักสิงโตตัวลูกในท้องมันบักอีหยังกับมันบ่ล่ะแม่จื้อบ่ได้
ค่ะ อ่า ค่ะ อันของเสี่ยไก่นั่นติ
แม่น เอา ออกมันติดแม่มัน2 เดือนเขามาเบิ่ง
อืม
สิขายแม่ให้มันน่ะล่ะมันมาเบิ่งมันถ่ายรูปเอา
ค่ะ
ตัวกับพ่อใหญ่ก็ว่า เขาให้เท่าใดก็เอาเท่านั้น ตาเจ้าคือจังเอาหน่อยเฮ้ยบ่เคยได้ขาย30,000เดียวดอกค่อยน้อย
อืม <laughs> ยังลูกยัง
ได้เลี้ยงให้เรา7 เดือนเราเอาไป
ยัง ยังยัง
แต่ว่าเราหาไว้แล้วเนาะคือเจ้านี่แม่ล่ะ
ค่ะ
เราเอาเมียจังเมื่อวานนี้จังมื้อนี้เราก็เอาไปแล้ว เอาไปเราก็เอา60,000ดอก
อืม ค่ะ แม่ลดให้ได้ปานหลายปานใดคะนี่ห่ามีผู้อยากได้นี่
โอ้ย
เพราะว่าหนู มีหลายจุดอยู่เดะที่เพิ่นอยากได้
เออ
หม้องว่ากันน่ะแม่
เออ
ว่าได้เท่าใดหนู คือว่าหนูบ่ทันได้ว่าว่าซั่นเถาะก็สิฟังแม่เบิ่งว่าแม่ลดให้ได้เท่าใด
โอ้ย
จั่งใด เพราะว่าผู้พามาเพิ่นบอกว่า12
อันบ่ได้ลดดอกล่ะเอ้ยแม่ก็เว้าเอาธรรมดา
อืม ถ้า14มันก็หนักอยู่แม่ เพราะว่า
บ่หนักเด้
ก็ความสูงมันแหมค่ะ ความสูงเพราะว่าคันผู้สิเอาไปขายต่อก็ ขายความสูงมันนำแหมแม่ ลักษณะเพิ่นก็งามอยู่ หนาดีดีอยู่
เจ้ากินหญ้ากินดีคือหยังนี่
ค่ะ
ก็เจ้าออกไปแหกกอดกอดกอด
อืม
อันอยากหาวว่าค่อยหน่อยพามันหาวกันออกไปอีกหน่อยๆนึงก็ออกน้ำเขาค่ะ
ติ
แล่นล่ะ ตัวน้อยออกไปห้างก็ค่อยหน่อยตา
อืม นี่คือหน้าลูกบักสิงโต
แม่เนี่ยลูกบักสิงโต
เออ แต่ว่าเพิ่นบ่แดกแม่นบ่แม่
บ่
แกงหัวใส่ซื่อๆบายแหน่
นางงามเฮ็ดให้อีแม่อีแม่บายนะลูก จะแพงได้ถอ
อืม ติ๊ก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 
บ่เป็นหยัง
อืม บ่หาวติ เดี๋ยวหนู พิจารณาเบิ่งอีกรอบหนึ่งแม่บ่ให้เลยติบ่ลดเลยติ14
โอ้ยมันก็ไอ้ที่สิเอาหลายกว่านั้นเด้ล่ะ
ฮะ
ไอ้ที่ว่าหลายกว่านั้นเด้
ได้เพิ่นให้หลายปานนั้น
แม่ ก็บ่อยากเอาออกดิเขาไง
เพิ่นให้หลายปานนั้นอยู่ติแม่
เออให้อยู่
เพิ่นให้เท่าใดแล้วเดี๋ยวนี้เอา
ให้14
ให้14
พวกนี้บ่ได้ให้ดอกของอีนางนี่เราบ่ได้ให้ดอก
อืมเพิ่นมาให้90,000ติ
เออ
อืม
เราก็หยอกไปจังซั่นทางลาวตัวเนาะให้เท่าใดก็สร้างเพิ่นตัวความเพิ่นให้เนาะล่ะ
จ้ะ อืม โอ้
เราก็มาเรียนธุระของเรา
ค่ะ ลักษณะเพิ่นงามอยู่แม่ แต่ว่าเดี๋ยวหนูเบิ่งพิจารณาก่อนว่าความสูงเนี่ยสิมีพูนอยากได้บ่
นี่เขาเอิ้นว่าสูงส่ำใดลูก
สูงประมาณ130กว่าจ้ะ
เนี่ย
แม่นมันสิต้องประมาณ140ขึ้นนะแม่ ราคามันจั่งสิตีถึง140,000ได้บั่นเถาะ ค่ะ เพราะว่าถ้าแบบนี้ราคาสิอยู่ประมาณใต้แสนหรือว่าแสนต้นๆนี่จ้ะ ประมาณแสน
มันก็หนังหนาใส่ใหญ่ดีแหละ
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะ แต่ว่าความหมายคือว่าเพิ่นซื้อความสูงนำแม่แม่
อันผู้นี้สิสูงหลายปานใดซั่น
ไส
เนี่ย
ตัวนี้บ่จ้ะ ตัวนี้สูงประมาณ136 37เนี่ยค่ะ
ผู้เนี่ย
แม่นค่ะ 103เพราะว่าหนูสูง150แม่แม่ แม่นเนี่ยค่ะ ยืนเฮายืนเทียบได้ ค่ะหนูสูง150ก็สิประมาณ130 37ประมาณค่ะ37แต่ว่าตัวนี้เตี้ยกว่าตัวนี้อีก แม่นบ่แม่ จูงใส่กันแล้ว
เดี๋ยวจะจับแม่ก็บ่รู้จัก
<laughs>
มันก็ได้
เนี่ยค่ะ ตัวนี้เตี้ยกว่า แต่ว่าความหนานี่หนาอยู่ หนาตัน หนาตันค่ะ แม่นหนากว่า เนื้อหนังดี โอเคอยู่แม่
แม่ว่ามันหนังดีกว่าทางตัวนี้
เออ ดีอยู่ เพิ่นให้ลูกงามบ่แม่
โอ้ยคือเขาจะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่ล่ะตัวอันออกน้อยๆนั่นน่ะ
ติ
เออ
โอ้
มันเขาว่ามันคือพ่อมันหนาหนาเพื่อวื้อจังซี่ล่ะ
ติ
เขาเอิ้นหูจักความหูจักความ
อืม
มันตัวใหญ่ตัวสั่นคงลุงซะหน่อยเขาเอิ้นต้นเหียกปึ๊บโลด
ค่ะ อืม
คันกินห้ำมันบ่เฮ็ดให้เหียดิขู่มันขู่ห้ำเหียนี่
จ้า
เขาว่าแอบให้กูไปแม่ใหญ่เขาว่า
จ้า จ้า
คันพูดอยู่ความมันดื้อขึ้นทั้งเทิงปึ๊บไปสิ
ติ
กูตั้งโลดตัวน้อยๆแม่
ติ
ต้นเงี้ยเฮ็ดเหียเขาว่าให้
เออ
มันก็แม่นของเฮา
ค่ะ
มันคือตัวนี้มันคือจักความ
อืม ห้อง 10 ห้อง14บ่หลุดเลย
โอ้ยบ่ได้ให้จ้าให้ลูกได้หลายขึ้น
<laughs> จ้ะเอาเดี๋ยวหนูสิประสาน
มันให้ลูกดีไหมล่ะ
ค่ะเดี๋ยวหนูสิประสานหลายๆจุดเด้อแม่เด้อ
เออ
คันหนูบ่ได้เอาก็สิได้พาคนมาเอาอยู่ เนื้อหนังดี
คันว่าอย่าไปเรียกอีแม่เด้อ
ความกลัว <laughs> ตัวนี้ตัวแม่หรือตัวผู้แม่นี่
แม่
อันนี้คล้ายๆแม่นี่นี่ลูกตัวใดจ้ะนี่
ลูกมันนั่นล่ะ
อันพ่อเพิ่นเด้
อันแม่บ่รู้จักนี่แม่ซื้อมาดิลูก
อ๋อตีซื้อตัวนี้มาแม่ซื้อมาเท่าใดนี่คุณ
เนี่ย
ค่ะ
ซื้อมา14
แม่ลูก
แม่ลูก
อืม
ซื้อมาตั้งแต่เดือนใดบุที่บ่ได้ดอก
จ้ะ เท่าพ่อติเป็นผู้ไปหาซื้อมา
อันเออ
ตัวนี้ก็งามอยู่นะอันนี้ก็โอเคอยู่14พอเอาอยู่ มันกว้าง ช่วงมันกว้าง ท้องอยู่แม่นบ่คะนี่
แม่น
ท้องจัก
ท้องก่อนผู้นี้
ท้องกับตัวใดแม่ตอนนี้
อันนี้แม่บ่ฮู้จัก
ท้องมาพร้อมเตะ
เออ
อ๋อ
ท้องมานำ
ป่ะ อันนั้นเดี๋ยวหนูสิติดต่อทีมงานให้
เออ
ค่ะ คันเพิ่นสู้ราคาก็สิได้มาเบิ่งต่อ แต่ว่าบ่หลุดเลยแม่นบ่ หนูสิได้เว้าไปทางนี้เลยว่าบ่หลุดเลย 14 ค่ะ พี่น้องคุณผู้ชม แม่เล่าบอกว่าจังซั่น บ้านข้างคุ้งหน่อยบ่แม่ แม่มีเบอร์โทรศัพท์บ่จ๊ะ
เบอร์โทรศัพท์
ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ
093
09 093
073
073
2725
2725 ค่ะ ควายสูงประมาณ 130 135 35 36 ค่ะ พี่น้อง แต่ว่าความหนา ความลึก ความกว้าง ถ่ายใหญ่ได้ค่ะ พี่น้อง นะคะ เดี๋ยวจังสิกลับมาหาแม่ใหม่ ไปนั่นกันก่อนเนาะแม่เนาะ
เออ ไปตัวละ
ค่ะ มักอยู่แม่ หน้าเรางามอยู่แม่มึงนะ หน้าเราเป็นหน้าตัวผู้แม่จ้ะ
บ่
แม่น หน้าเราเป็นหน้าคือหน้าตัวผู้
หน้าลูกมันก็หน้ากว้างๆ
ค่ะ
คือกันกับปากใหญ่
เออ แม่ ควายเพิ่นปากใหญ่นี่ มีปากใหญ่กับปากน้อยบ่แม่
นี่เด้ปากน้อย
อ๋อ
น้อยบ่
เออ หน้าใหญ่ปากใหญ่ นั่นไว้ล่ะ อย่าฟ้าวมา <laughs> อย่าฟ้าวมาจ้า นั่นนะ อ่ะ นั่นบ่ค่ะ พี่น้องคุณผู้ชม ลักษณะดีค่ะ ถ้าพี่น้องมักกะติดต่อสีวันเข้ามาค่ะ แล้วก็ บุย